สวัสดีครับ หลังจากผมได้นำเสนอการช่วยเหลือรับมือ กับน้ำท่วมเส้นถนนบ้านสำโรง เชื่อมต่อมายังบ้านปลาปัด ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเนาะ และในเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็ได้ลงพื้นที่ไปให้ กำลังใจกะ ไปเบิ่งน้ำล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่บ้านปลาปัด ซึ่งชาวบ้านได้ขนของหนีน้ำมาอยู่ที่สูงครับ อยู่เทิงโนน อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านเขาเจ้านี่แหละ น้ำก็ บ่ค่อยท่วมเพราะว่าได้เฮ็ด คันกั้นน้ำเอาไว้บ่ให้ไหลมาอีกฝั่งหนึ่ง ครับผม ก็ขนของหนีน้ำมาได้ ประมาณครึ่งเดือนแล้วครับผมตั้งแต่ประมาณช่วงพายุนูโรหยังเข้านั่นแหละครับผม และตอนนี้มวลน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ปล่อยมาเรื่อยๆ จนทำให้ระดับน้ำ ชีของเรานี่เพิ่มสูงขึ้นครับผม สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนหมู่บ้าน ปลาปัดเนี่ยก็ถูกตัดขาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้ำท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้าน
จุดรับบริจาค
และได้ท่วมหมู่บ้านปลาปัด ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหลังคาเรือน ประชากรกว่าห้าร้อยคนก็ได้รับความเดือดร้อนครับผม ชาวบ้านต้องอพยพมานอนที่เต็นท์พักพิงชั่วคราวนี่แหละ และมีบางส่วนครับผม แต่ส่วนน้อยที่ได้พักอาศัยที่ บ้านเจ้าของอยู่หม้องน้ำท่วมนั่นแหละ อยู่ชั้นสองครับผม บาง บ้านก็ได้ท่วม เกือบมิดหลังคาก็มีฮะ ส่วนผู้ที่เฝ้า อยู่บ้านเจ้าของเนี่ยส่วนน้อยก็ ระวังภัยเนาะย้านขโมยขโจรไปลักของครับก็เลยได้จัดเวรยามกันไปนอนเฝ้าก็มี และตอนนี้ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือข้ามฟากครับผมเดินทางมารับอาหารและก็เครื่องดื่ม ซึ่งน้ำก็ท่วมทั้งหมู่บ้านเลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งแผนที่ ก็สิเห็น ทางหลังหมู่บ้านปลาปัดนี่ครับผมก็สิเป็นแม่น้ำซีเนาะนี่ครับแผนที่ทาง อัน Google Maps ครับและนั่นก็ คือทางหน้าหมู่บ้านครับผมเนี่ยสมัย
ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เนาะหลังน้ำลดแล้วล่ะครับผมเขาก็ท่วมมาปีกายนี่คือกันฮะก็ได้เฮ็ดนาปังเฮ็ดหยังครับผม ก็ มีถนน ทางเข้าเชื่อมกับถนนหมายเลขสองสามเก้าหนึ่ง และก็อยู่ในความรับผิดชอบของอบต.ท่าแจ้งครับ ทางอบต.ท่าแจ้งนี่ก็บ่ได้นิ่งดูดายครับผมก็ได้ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านตลอดครับผมแล้วเพราะว่าต้องเตรียมตัวเฝ้าระวังนะเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดครับผมนำเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนี่ก็มีรถของอบต.ก็ได้ขนทรายครับแล้วก็กระสอบทรายมาเตรียมพร้อมครับผมเริ่มมาบริการเอาไปให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งทางพุ่นครับผมไอ้อยู่บ้านปลาปัดทั้งทั้งน้ำท่วมเนี่ยบางท่านก็อาจอยู่ทางโน้นท่วมบ่ถึงครับเพราะว่าตอนนี้น้ำได้ท่วมคือรอบหมู่บ้านเลยครับผมครับเป็นเป็นเกาะเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง
ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นดูนี่ผมได้ขับรถผ่านเนาะก็น้ำก็ได้ท่วมสองข้างทางเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับผมท่วมไร่นาของพ่อแม่พี่น้องก็ท่วมพื้นที่เกษตรกรพืชสวนไร่นาก็ประมาณเป็นพันไร่ขึ้นไปพุ่นล่ะครับก็ท่วมอยู่ในเขตตำบลยางท่าแจ้งตำบลเหล่าบัวบานกับตำบลหนองบัวฮะครับเป็นบริเวณกว้างครับผมแล้วถือว่าหนักกว่าซุปีครับก็ได้ให้กำลังใจแล้วก็สู้ๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมส่งกำลังใจช่วยกันสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ